สวัสดีครับพบกับผมนะครับวรดมศิริสุขในรายการ MAYA IDOL นะครับและวันนี้นะครับไม่ธรรมดาจริงๆเพราะเรามีไอดอลรุ่นใหม่ๆนะครับมาพูดคุยกันในรายการแต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับซูเปอร์แม็กนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่โชว์อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ026669456นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอได้หรือ S Maya Live นะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะพูดกันไปเยอะมากกว่านี้เดี๋ยวเราไปพบกับศิลปินรับเชิญของเรากันก่อนเลยดีกว่าครับ
สำหรับฉัน สำหรับฉัน Oh, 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 สำหรับฉัน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับผู้ชมกับโชว์ดีๆจากน้องยูโรครับบอกเลยว่าตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันกับ3หนุ่มแล้วต้องบอกเลยว่าน้องเขาร้องเพลงเพราะจริงๆนะครับผมเราไปชมกับน้องๆกันเลยดีกว่าครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่แอนครับสวัสดีพี่ปานครับ
โอ้โห เรา drop ลงเลยนะป่าน
ครับใช่
เจอรุ่นนี้เข้าไป
ครับผม
แต่เอาเป็นว่าหน้าตาดีๆแบบนี้ก็ต้องมารู้จักชื่อกันหน่อยอ่ะคนแรกก่อนเลยครับ
ครับ
เอาได้นะฮะสวัสดีครับยูโรนะครับผม
นี่ตะกี้
ครับผมสวัสดีครับอาร์ม KPN นะครับ
สวัสดีครับเฟิร์สจาก CO ครับ
นะแต่ละคนก็หน้าตาน่ารักหมดเลย
ครับ
เธอก็ทักสวัสดีด้วยสิ
ครับสวัสดี
อ้าวไม่ขาดมา
อะไรนะพี่ ผิดแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องๆทั้ง3คนในตะกี้เราฟังเพลงยูโรไปแล้วใช่ไหมชื่อเพลงอะไรอะไรยังไงที่มาของเพลงนิดนึงก่อน
เพลงที่ผมเพิ่งโชว์ไปนะครับคุณพี่ชื่อเพลงว่าโอบกอดครับเป็นซิงเกิลล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเลยใช่
ครับ มันความหมายของเพลงคือเราไปโอบกอดใครหรืออะไรยังไง
ครับผม <laughs> เพลงนี้อยากจะแต่งให้กับทุกๆคนฮะที่อยากจะแสดงความรักผ่านการ กระทำที่ชื่อว่าการโอบกอด ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมารวมตัวกันอย่างเงี้ย มีที่มาที่ไป อยากให้พี่อาร์มพูดหน่อยดีกว่าครับเป็นพี่ใหญ่ไงก็เลยต้องเรียกพี่อาร์ม
โอเคครับ เป็นพี่ใหญ่สุด เป็นพี่ใหญ่สุดนะครับ
ครับ
จริงๆเรา IDOL EXCHANGE ครับเราเป็นเหมือน เป็นเขาเรียกว่าเป็นงานอีเวนต์ดีกว่าเป็นงานอีเวนต์ที่เรารวมศิลปิน
อืม
T-POP นะครับศิลปินไอดอลนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
น้องๆยุคใหม่ๆอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าหนึ่งคือจะบอกว่าปัจจุบันน่ะเวทีที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆมันค่อนข้างน้อยมากนะครับพี่แฮก
อืม
เราก็เลยร่วมกับทางพี่กุ้งนะครับผมเปิดเป็น
อืม
IDOL EXCHANGE ขึ้นมานะครับก็เป็นเหมือนพื้นที่ให้น้องๆ IDOL น้องๆ T-POP เนี่ยได้มีพื้นที่ stage ในการโชว์นั่นเองครับ
อืม
ครับผมขอถามหน่อยนะครับว่า IDOL EXCHANGE เนี่ยแตกต่างจากเวทีอื่นอย่างไร
ครับ อ่าฮะถามว่าแตกต่างจากเวทีอื่นอย่างไรคิดว่ามันเป็นสีสันมากกว่านะครับเพราะว่ามันมีทั้งกลุ่มของไอดอลที่เป็น
อืม อืม
ครับ
แบบออกแนวญี่ปุ่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีทั้ง
อืมอืมอืม
T-Pop ด้วยหรือว่าจะเป็นแบบศิลปินเดี่ยวอย่างเงี้ยครับผมที่จะมาสร้างสีสันให้กับเพื่อนๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อ่า อ่า พี่เคยไปส่วนใหญ่ก็ ศุกร์ไอ้นะเสาร์อาทิตย์เคยไปดูโหแบบว่าศิลปินเยอะมากเหมือนไปดูเพื่อนๆยังไงไม่รู้
ใช่ทุกเสาร์อาทิตย์ครับ line up แน่นมากตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงประมาณ2-3 ทุ่มเลยยาวเลยครับ
ใช่ใช่ใช่คนแฟนคลับเยอะมากนะสำหรับเวที IDOL EXCHANGE เนี่ยทีนี้นี่ถามนิดนึงว่า มีมานานหรือยัง IDOL EXCHANGE เนี่ย
จริงๆ2 ปีแล้วนะครับ
อ่า
เข้าปีที่2แล้ว
อืมเข้าไปที่
นะครับก็ ใช่เราจัดทุกๆครั้งที่ MBK นะครับที่ศูนย์การค้า
อ่า
MBK โควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้าง มีผลกระทบนิดนึงเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แต่พอตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นเนี่ยก็เลยได้กลับมาน้องๆก็เลยได้มา
อ่า อืม
on stage แล้วก็ได้มาหาแฟนคลับได้มาหาพบปะสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยกันครับ
ถามยูโรดีกว่า
ครับผม
มาเข้าโครงการนี้ได้ยังไง
ตอนแรกเหมือน
เสียงหล่อมาก
<laughs> คุณพี่
เออคุณพี่ คุณพี่ไปอีกโอ้น่ารักจังเลยอ่ะยังไงครับน้องยูโร
ครับผม ตอนแรกเหมือนกับทางผู้จัดการก็ติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นเพิ่งปล่อยเพลงฮะก็เลยเอ้ยเราอยากหาเวทีเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้เจอเวทีนี้ได้เจอพี่กุ้งเจอเพื่อนๆทุกคนก็ได้เหมือนมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว
อ่า ครับ อืม อืม
IDOL EXCHANGE ครับ
อืมแล้วเฟิร์สล่ะครับ
ของเฟิร์สก็เป็นเด็กฝึกจากค่ายนะครับผมแล้วก็ค่ายเนี่ยก็ได้ให้ขึ้นไปทำโชว์บนเวที IDOL EXCHANGE ครับผมเพื่อเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อืม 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 ในนามของพี่อาร์มอ่ะพี่ใหญ่
ของผมใช่ไหมครับ
รวมน้องๆนี่จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มีทั้งหมดกี่คนอะไรยังไงเดี๋ยวลองเล่าที่มานิดนึง
โห คือถามว่ามีกี่คนจริงๆโปรเจกต์เนี้ย เรียกว่าเป็นกลุ่มดีกว่า
อ่าอ่าอ่า
เยอะมากครับเพราะว่าศิลปินที่เข้ามาร่วมจอยใน
ครับ
IDOL EXCHANGE เนี่ย
ครับ
เยอะมากประมาณกว่า 20 วงได้อะเกินกว่านั้นอีกครับผมเพราะฉะนั้นก็เราจำกัดว่ามันเป็นกลุ่มไม่ได้ดีกว่าเราจำกัดจำนวนไม่ได้จริงๆพี่ไทย
อืม อ่า อืม อ่า นะแต่จริงๆแล้ว IDOL EXCHANGE ที่เราเห็นที่ผ่านมาถ้าเป็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้หญิงเป็น girl group เป็นแบบ girl gang เป็น ทีมเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าไอเนี้ยมันใหม่มากหรือเป็นปกติพี่ไม่ค่อยเห็นผู้ชายนะทีมผู้ชายน้อยมาก
น้อยมากเนาะ
นี่คือเป็นโปรเจกต์ใหม่ยังไงหรือยังไงบ้างไหนลองอยาก ความพิเศษของ
จริงๆถ้าอย่างตัวของยูโรเนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยว
อืม อ่า
นะครับผมส่วนน้องเฟิร์สเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแบบบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนผมก็จะเป็นศิลปิน
อ่า อ่า
เขาเรียกว่า trio ละกันมีทั้ง มีอยู่3คนมีคุณถัง
อ่า
BAF แล้วก็น้องลูกปลา The Voice แล้วก็ผมอาร์ม KPN นะฮะทีนี้แล้วก็เป็นโปรเจกต์พิเศษที่พี่กุ้งก็พยายาม
อืม
select คนเนี่ยเข้ามารวมแบบจอยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทำเป็นโปรเจกต์พิเศษขึ้นมา
อืม ตื่นเต้นไหมกับการมีซิงเกิล
อ่า
เออ เสียงเขาแบบว่านะ คนละ character กับตอนร้องเพลงเลย
ครับผมเรียกว่าไม่ตื่นเต้นแต่ดีใจครับ
เออดีใจ
ดีใจที่เราได้ปล่อยผลงานที่เราตั้งใจสร้างสรรค์มาให้กับคนดูได้รับชมรับฟังกันครับ
อืม
ทำไมครับคุณพี่
คือเสียงน้องหล่อไงยูโรแบบว่า
ทำไมฮะ อ๋อ ครับผม
เสียงแบบว่า
แซวเก่งว่ะ
พี่เคลิ้มเลยอ่ะนั่งอยู่ใกล้ๆนี่คือแบบว่านะอ่ะพี่อาร์มบ้างดีกว่าถามอาร์มป่านไม่ต้องถามแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
วันนี้ป่านมานั่งเฉยๆแล้วล่ะ ถามนิดนึงเราอยู่วงการเนี่ย มานานพอสมควร ก็ไม่นานหรอกก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่เป็นไอดอลรุ่นพี่
ไม่นานหรอกไม่นานเป็นรุ่นพี่อ่ะ
แล้วมองน้องรุ่นใหม่ยังไงบ้างนิดนึง
ก็สำหรับผม
เออ
<laughs> ตามเสียงหลอก อ่ะ ตัวอาร์มน้ำอยู่มาประมาณจริงๆเกิน10 ปีแล้วนะครับ
อ่า
ก็อยู่ในวงการเราทำ ทั้งเบื้องหลังเป็นทั้งพิธีกรมาเป็นนักร้องนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยคือทำมาหมดละสมัยก่อนเนี่ยเรามีเวทีที่เป็นแบบประกวดต่างๆเนาะแต่ว่ายุคนี้ค่อนข้างที่จะ
อืมอืม อืม
โลกโซเชียลมันเปิดโอกาสให้น้องๆมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบแอปพลิเคชันต่างๆหรือว่า
อืม
stage อย่าง IDOL EXCHANGE เนี่ยมันทำให้เด็กยุคใหม่อ่ะมันมีเขาเรียกว่าพื้นที่ในการที่จะแสดงตัวตนได้มากขึ้นน่ะ
อืม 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 อืม
ก็เลยแบบดีกว่าเมื่อก่อนที่เราต้องโอ้โหวิ่งเข้าไปหาวิ่งเข้าชนอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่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 อ้าวเดี๋ยวพี่ให้ปานถามหนึ่งคำถาม <laughs> รายการเรารายการสดไง เวลาพิธีกรเผลอๆแล้วอ่ะผ่านพี่ให้ถาม
ใช่
คุณป่านว่ามาหนึ่ง
ปานถามหนึ่งคำถาม
ตอนแรกเรา dead air นะเมื่อกี้พี่
คำถาม
เออ
ชายส่งมาเนี่ยเฮ้ยจะถามอะไรดีจะถามอะไรดีพี่ชายถามหมดแล้ว
เออ เออถามน้องเฟิร์สก็ได้อ่ะถามเพลงของเฟิร์สดีกว่า
ถ้าถามเพลงของเฟิร์สว่าที่มามันเป็นยังไงเพลงเนี้ย
เพลงนี้นะครับก็คือเพลงเนี่ยชื่อว่า Uncontrol นะครับที่มาก็จะเป็นเกี่ยวกับ
อืม
ตามชื่อเลยครับก็คือควบคุมตัวเองไม่อยู่ควบคุมหัวใจไม่อยู่นะครับเวลาเราเจอคนที่น่ารักน่ารักนะครับหรือคนที่โดนใจเรานั่นเองครับผม
อืม อืม เคยมีอาการอย่างนั้นไหม
ก็มีบ้างดีกว่าครับ
พี่ตอนนี้พี่ก็ uncontrol นะ
ครับผม
uncontrol ยูโรเนี่ยยูโรอย่ามองพี่อย่างนี้สิ
จริงเหรอฮะ อ๋อ ขอโทษฮะ
รายการ MAYA IDOL นี่แล้วเราใกล้เคียงกันด้วยเราไอดอลเหมือนกันแต่ของเรา
ครับ มาถึงอายุใกล้เคียงกันเหรอฮะหรือว่า
ใช่
ครับผมคุณพี่
อายุเท่าไหร่เราอะ
18ครับปีนี้
18คุณพ่ออายุเท่าไหร่ลูก
50กว่าๆแล้วฮะ
เรียกพ่อสิลูก ไม่ก็เป็นความภูมิใจของพี่นะถึงพี่จะอายุเลข5แล้วแต่พี่ยังสามารถทำรายการวัยรุ่นได้แล้วก็เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของไอดอลยุคแรก
ครับผม จริงครับ ครับผม
อ่ะเพลงของเราอะไรนะ
Uncontrol ครับ
Uncontrol นะครับก็คิดว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยคงอยากฟังกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักชมโฆษณาแล้วก็เดี๋ยวฟังเพลงของเฟิร์สกันต่อเลย ไปกันครับ
ในวันที่เธอได้เดินเข้ามา ใจที่อ่อนล้าก็แข็งแรงขึ้นมาทันทีดูว่าเธอนั้นจะเป็นคนที่ฉันนั้นรอ เธอใช่คนคนนั้นหรือเปล่า สายตาของเธอที่จ้องมา มันทำให้ฉันเหมือนจะเป็นบ้าพอเธอส่งยิ้มฉันหลบสายตา ฉันไม่รู้เลยต้องทำยังไง แกล้งทำเป็นลง story ดีกว่า จะได้ไม่เขินบิดแขนไปมา แต่ว่าหน้ามันแดงแดงยิ่งกว่า ตัวก็เริ่มสั่น ใจมันยิ่งสั่น โอ้ยหัวใจมันเรียกร้องหาแต่เธอ หรือว่าจะเป็นที่เรียกว่า my first love โอ้ยโอ้ยก็ไม่รู้ต้องทำยังไง เธอช่วยมาเป็นแฟนฉันสักที เป็นปรากฏการณ์แห่งรักที่ไม่เข้าใครออกใครถ้าคนไหนที่ยังไม่รู้ก็ต้องลองใช้ใจ เป็นปรากฏการณ์แห่งรักที่โคตรมีความหมาย เปิดหัวใจออกมาจริงๆก็ open your eye สิ่งดีๆที่วันนี้เรามีให้กัน เราอาจจะผ่านเรื่องราวร้ายๆหรือความตายเฉียบพลัน ปรากฏการณ์แบบนี้ก็ไม่ได้มีทุกวัน ผมไม่ขออะไรมากแค่เรามารักกัน ที่จ้องมา มันทำให้ฉันเหมือนจะเป็นบ้าพอเธอส่งยิ้มฉันหลบสายตา ฉันไม่รู้เลยต้องทำยังไง แกล้งทำเป็นลง story ดีกว่า จะได้ไม่เขินบิดแขนไปมา แต่ว่าน่ะมันแดงแดงยิ่งกว่า ตัวก็เริ่มสั่น ใจมันยิ่งสั่น โอ้ยหัวใจมันเรียกร้องหาแต่เธอ หรือว่าจะเป็นที่เรียกว่า my first love โอ้ยโอ้ยก็ไม่รู้ต้องทำยังไง เธอช่วยมาเป็นแฟนฉันสักที โอ้ยหัวใจมันเรียกร้องหาแต่เธอ หรือว่าจะเป็นที่เรียกว่า my first love โอ้ยโอ้ยก็ไม่รู้ต้องทำยังไง เธอช่วยมาเป็นแฟนฉันสักที
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมเพลงเขานะ uncontrol จริงๆครับ
ขอบคุณครับ
ถามนิดนึง ในชีวิตถ้าเกิดเรา
ครับผม
uncontrol ไม่อยู่เราจะทำยังไง คือแบบเวลาเราไปชอบใครแล้วเราแบบห้ามใจไม่ได้อะเรามีวิธีควบคุมตัวเองยังไง
เราก็ต้องเก็บไว้อะครับในใจก่อนถ้าเกิดว่ามันห้ามไม่ได้จริงๆแล้วก็อาจจะต้องไปหาอะไรทำก่อนครับอย่าเพิ่งแบบรีบร้อนต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม
ใช่ก็ดูแล้วแหละปตะกี้ตอนร้องเพลงนี่คือแบบอารมณ์เขามาจริงได้เลยอ้าวแล้วเราเคยไปชอบใครบ้างไหมในชีวิต
อ่าชอบพี่ได้ไหมฮะ
โอ้ย
ว้าย
เอาแล้ว
เออ เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันสตันในรายการ
อ๋อ
1 วินาทีคือ
เล็กของสูงนะ
ไม่ใช่คือคิดไงเอ๊ะจะเล่นกับมันดีหรือว่าจะอยู่นิ่งๆเอ๊ะหรือถ้าเล่นแล้วเนี่ยฉันจะโดนอะไรไหมอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเกิด FC ไม่เป็นไรรุ่นลูกเคยไหมแบบว่าเอาหนุ่มๆเราก็ต้องเจอแบบคนที่เราชอบ แล้วเวลาเราเจอแล้วเราแบบยั้งใจไม่อยู่เราจะทำยังไงในความคิดของเรา
อ่า ถ้าเป็นผมผมจะเปิดเพลงฮะเปิดเพลงเฟิร์สเลยฮะ ใช่ อย่างนี้เลยครับ
โปรโมทเก่ง
นะขายของเก่งขายของเก่งขายของเก่งเอานะครับก็ฟังของน้องเฟิร์สไปแล้วทีนี้ถามอ่ะพี่ปานถามบ้างอ่ะฉันอยู่คนเดียว
ขายของเก่ง เดี๋ยว มาพี่
ค่าตัวก็เท่ากัน
โอเคพี่อาร์มครับพี่อาร์ม
อ่ะพูด
ครับมา
ผลตอบรับเป็นอย่างไรบ้างกับโปรเจกต์นี้
ค่อนข้างดีนะครับก็อย่างเราจะที่เพิ่งผ่านมาเนาะวันที่ 2-3 กรกฎาคมเนี่ยครับ
อืม อ่า
ก็ไปมีงาน IDOL EXCHANGE เหมือนกันที่มาบุญครองนะฮะนี่ก็ไปออกมาเหมือนกันนะฮะ
อ่าใช่
ใช่ครับ
ไปออกกันมาแล้วผ่านมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคเลยนะครับผ่านไปเรียบร้อยโอเคสนุกเลยแล้ว
คนแน่นคนแน่นมาก
อืม
ก็มีการแถลงข่าวด้วยวันนั้นแบบโหงานเยอะมากมีคนมาจอยเยอะมากเลยวันนั้น
อืม ใช่ นะคะ ถามมานิดนึงคือเราห่างเวทีไปนาน นานเหมือนกันนะก็เอาเป็นว่าช่วงโควิดไม่ใช่ว่าคุณอยู่มานานแล้วไม่ได้ขึ้นร้องคือช่วงโควิดมันหยุดยาว
จริงๆนานนะ จริงๆนานนะพี่ชายผมเพิ่งจะกลับมาร้อง
จริงเหรอ
ได้ประมาณปีหนึ่งเอง ก็คือหลังจากที่ประกวดเสร็จอ่ะ
อืม อ่า
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
จริงเหรอ
<laughs> ไปอยู่ฝั่งเบื้องหลังทำพิธีกรทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าร้องเพลงก็คือไม่ได้แทบจะไม่ได้แตะไมค์เลย
เออเออ อืมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นทุกวันตื่นเต้นทุกครั้งที่ร้องเพลง
เราตื่นเต้นไหมในขณะที่เราเป็นศิลปินน้องใหม่แล้วก็เวลาแฟนคลับเยอะๆคนให้กำลังใจเยอะๆรู้สึกยังไงบ้างในความรู้สึก
มันถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นฮะแต่ว่าสิ่งที่มีมากๆแล้วก็รู้สึกจริงๆก็คือความดีใจฮะใช่ดีใจที่เฮ้ยมีคนรักเรามีคนชื่นชอบผลงานเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นะครับผม อืม
พี่ชายเป็นไรฮะ
ฉันขำเธอ
อ๋อ
อ๋อ
คือขำยูโรอ่ะคืออ่ะคุณผู้ชมก็เห็นตั้งแต่ตอนเปิดต้นรายการ
ครับ
เวลาเขาร้องเพลงเนี่ยเขาจะเป็นความรู้สึกแบบว่า มันมากสดใสมากแต่เวลาเราสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขามาเสียงสองแบบว่านะครับผมก็
อ๋อ ยังไม่ได้นอนฮะ
เดี๋ยวไม่ได้นอนอ่ะถามเฟิร์สบ้างดีกว่าเฟิร์สตื่นเต้นไหมขึ้นเวที
ยังเบลออยู่
ตื่นเต้นทุกครั้งเลยครับแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากที่ได้ขึ้นได้เห็นทุกคนมาแบบฟังเพลงของเรานะครับผม
นะเพราะว่าจริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยช่วงโควิดศิลปินก็หยุดแล้วพอตอนนี้พอเปิดแล้วทุกคนก็ได้กลับมาทำงานที่ตัวเองรักนะครับ อ่ะถามว่า
ครับ วางแผนการเติบโตของโปรเจกต์ IDOL EXCHANGE อย่างไรบ้าง
วางแผนยังไงบ้างคิดว่าเราคงจะไม่ได้อยู่แค่ในเมืองไทยอะฮะเพราะว่าจริงๆ
อืม
stage ที่เป็น T-pop เนี่ย
อืม
ก็เริ่มบูมแล้วนะ
อืม
มีแบบทาง น้องๆจากค่ายอื่นๆที่เราเข้าไป go inter อยู่แบบต่างประเทศก็ค่อนข้างเยอะอันนี้คือเป็น
อืม อืม
next step เลยว่าอยากจะให้น้องๆทุกคนน่ะแบบไป go inter ที่แบบไม่ใช่แค่ในไทยอย่างเดียว
อืม แล้วเราปรับลุคยังไงมั้งปกติคาดว่าน่าจะเป็นเด็กกระโปโลคนหนึ่งอ่ะ
ครับ จริงเหรอฮะผมเหรอฮะ
ดูแล้วก็เอาแล้วมันมีการปรับลุคหรือมีการพี่อาร์มต้องสอนอะไรยังไงบ้างในการที่จะขึ้นมาเป็นศิลปิน
โอ้ยเด็กเขาเก่งนะต้องไม่ต้องปรับลุคอะไรนะ
เหรอ ต้องยังไงบ้างอ่ะ
เรียนรู้ครับ
อ่า
เมื่อก่อนเราก็ไม่มีครูใช่ไหมฮะเราก็ต้อง
ครับ
เรียนรู้จาก รุ่นพี่ในวงการต่างๆอะไรเงี้ยครับไปถามไถ่ว่าเฮ้ยเราควรจะทำยังไงเราควรจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะประมาณนี้
อืม อืม แล้วเฟิร์สล่ะครับ
เฟิร์สก็มีการปรับการร้องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็การวางตัวบนเวทีต่างๆว่าเราควรจะทำไงดีให้มันเหมาะสมอะครับผม
อืม อืมนะครับเริ่มสตาร์ท Facebook IG ต้องมีแบบต้องโพสต์ต้องมีอะไรเขาสอนไหมพวกเนี้ย
ใช่ครับก็มีสอนว่าเราไม่ควรโพสต์แบบไหนบ้างที่มันดูไม่ดีครับผม
เพราะที่อยากให้พูดเนี่ยเพราะว่ารายการนี้รายการ MAYA IDOL ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะเอาเราเป็นตัวอย่างซึ่งเวลาก็จะถามศิลปินทุกครั้งเวลาที่มาเนี่ย เทคนิคแล้ววิธีการโพสต์ IG Facebook ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเนาะ
ครับผม
แล้วมีแฟนยังแต่ละคนแฟนคลับ
อ๋อ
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 แฟนคลับเขาเรียกว่าถ้าเป็นศิลปินผู้หญิงเขาเรียกอะไรมีด้อมมีนุชมีอะไรใช่ไหมถ้าเป็น
ครับ
กลุ่มแฟนคลับซีรีส์วายหรือเรามีแฟนคลับอย่าง
มีบ้างครับประปราย
ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่
ไม่ใช่ครับคุณพี่มีประปรายมีแบบเอ้ยมาเจอขอถ่ายรูปที่แบบว่ารู้จักกันตามกันมานานก็มีครับผม
เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงมีเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อ่า
ตอนพี่อาร์มมีแฟนคลับเยอะๆรู้สึกยังไงบอกน้องสิ
ก็ดีนะครับดีนะฮะแต่ก็ดีแหละ
ก็ดีแหละ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาเข้าเดี๋ยวจะไม่ทันเข้าเรื่อง
ครับ
นอกจากฟังเพลงน้องของสองคนนี้แล้วเนี่ย อาร์มก็มีเพลง
มีเพลงเหมือนกัน
เพลงของอาร์มนี่ชื่อเพลงอะไรความหมายยังไงบ้าง
จริงๆชื่อเพลงว่าแค่ฝันไปนะครับเพราะเพลงนี้ เขียนเองแต่งเองหมดเลย
โอ้โห
นะครับแล้วก็แต่ว่าร้องกันทั้งหมด3คนก็จะมี
อืม
ทาง BAF
อืม
นะครับผม AF10 แล้วก็ลูกปลา The Voice แล้วก็ RMKPN เป็นการรวม3
อืม
stage รวมกัน
แต่ พี่ได้ฟังมาแล้วเพลงนี้ ความหมายดีมากเพราะมาก อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเพลงนี้ความหมายมันเป็นยังไงอะไรยังไงอยากให้พูดนิดนึงเพราะในขณะที่แต่งเองด้วยแล้วตอนนั้นคิดอะไรอยู่
เป็นเรื่องของประสบการณ์แล้วกันเนาะ
อ่า
แล้วก็อายุอนาคตประมาณนี้แล้วเนี่ยก็มีประสบการณ์เรื่องของความรักที่มันไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นึงอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราแอบชอบคนคนหนึ่งแล้วเราแบบหยุดชอบเขาไม่ได้แล้วจะต้องทำยังไงดีอย่างเงี้ยครับเป็นประมาณนี้
อ่าอ่าอ่า อืมอืม เออเออ เออ เหมือนเอาชีวิตพี่ไปเขียน
<laughs>
พี่บ่อย เออไปชอบเขาแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
แสดงว่าอาร์มก็เป็นบ่อย
ก็เป็นบ่อยอ่ะมันต้องมีบ้างอ่ะนะนิดนึง
เออ ใช่แต่ความหมายของเพลงนี้นะครับบอกว่าเลยว่าเพราะมากๆแล้วก็ร้องดีมากๆแต่วันนี้แบบอาร์มร้องคนเดียวแต่ก็เอาอยู่นะ
ใช่ครับ โอ้ยขอบคุณมากครับ
เออร้องคนเดียวแต่ก็เอาอยู่นะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วอยากจะให้แต่ละคนฝากผลงานของตัวเอง
ก็สามารถติดตามได้ในช่องทางใน IG นะครับ ก็คือ coboys_official ครับ ก็จะแจ้งข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับวงในเพจนั้นครับผม
อืม อ่ะขน้อง
ครับของผมเพลงที่ทุกคนได้ฟังไปตอนต้นรายการนะเพลงโอบกอดนะฮะตอนนี้ stream แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็สามารถดูofficial lyrics video ได้ในช่อง YouTube ยูโรยูโรครับ
นะครับอ่ะปิดท้ายรายการ
ครับ
ให้พี่อาร์มฝากเพลงแล้วเราก็จะลากันด้วยเพลงของพี่อาร์มทั้ง5 คนนะครับอ่ะพูดฝากเลยครับ
โอเค ได้ครับก็ก่อนที่จะฝากเพลงนะผมฝากIDOL EXCHANGE ไว้หน่อยละกัน
ครับผม
นะครับผมก็ใครที่อยากมาหาน้องๆนะครับมาได้นะครับทุกๆเดือนนะครับผมครั้งหน้าจะเป็นวันที่6กับ7สิงหาคมนะครับที่ศูนย์การค้ามาบุญครอง
อืม ครับ
นะฮะก็เดี๋ยวเราจะมีทั้งแบบ Idol Fashion Week ด้วยนะครับที่จะจัดขึ้นวันที่16กรกฎาคมนะครับอยากมาดูน้องๆเดินแบบมาดูได้เลย
อืม ครับผม
นะครับผมส่วนซิงเกิลของผมชื่อว่าแค่ฝันไปนะครับจากวงมีชื่อวงด้วยนะชื่อวงว่า
อ่า
Commands D นะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับช่องสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับ
นะครับ ครับผมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับรายการ MAYA IDOL ของเรานะครับก็หมดเวลาลงแล้วนะครับแต่ เวลาฟังเพลงของอาร์มยังไม่หมดนะครับเราลากันไปด้วยเพลงของน้องอาร์มเลยครับวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
คืนและคืน ที่ต้องทน เหงาใจ ไม่รู้ทำไมมันคิดถึงเธออย่างนี้ ในหัวใจ กลับลืมเธอไม่ได้สักที หรือเพราะฉันยังรักยังคิดถึงเธอ คงเป็นเพราะเรา ยังไม่ดีพอสำหรับใคร พยายามยังไงและพยายามเท่าไรเธอก็ห่างออกไปทุกที หยุดรักไม่ไหวห้ามใจได้ไหม ทำไม่ได้สักที แต่ข่มตาไว้อยู่คนเเดียวเมื่อไรยิ่งทรมานหัวใจ แต่หากย้อนเวลากลับไปแก้ไข ทุกอย่างคงดีกว่านี้ ที่อยากลืมเรื่องเธอสักที และขอให้เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นแค่ฝันไป วันผ่านไป แต่ว่าใจยังคิดถึงเธอ ไม่รู้เธอจะคิดถึงกันบ้างไหม ความทรงจำที่มันฝังอยู่ในหัวใจ ลึกๆข้างในขอร้องให้เธอกลับมา คงเป็นเพราะเรา ยังไม่ดีพอสำหรับใคร พยายามยังไงและพยายามเท่าไรเธอก็ห่างออกไปทุกที หยุดรักไม่ไหวห้ามใจได้ไหมแต่ก็ทำไม่ได้สักที แต่ข่มตาไว้อยู่คนเดียวเมื่อไรยิ่งทรมานหัวใจ หากย้อนเวลากลับไปแก้ไข ทุกอย่างคงดีกว่านี้อยากลืมเรื่องเธอสักที และขอให้เรื่องทั้งหมดนี้ Oh, no. ฉันต้องทำอย่างไร ในเมื่อใจมันมีแต่เธอ ฉันต้องทนให้ไหว แต่บอกฉันสักคำว่ามันก็แค่ฝันไป และฉันต้องทนให้ไหว รักไม่ไหว ห้ามใจไม่ได้สักที ทรมานหัวใจ Just one thing I want to say. เป็นแค่ ฝันไป